บวงสรวงพร้อมแถลงข่าวเปิดตัวซีรีส์เรื่องแรก กัษธิษฐานเบิกฤกษ์ด้วยการจัดงานบวงสรวงพร้อมแถลงข่าวให้แฟนๆได้เตรียมตัวพบกับความฟินความจิ้นกันเต็มที่กับ ซีรีส์ sapphic แนวโรแมนติกดราม่า กัษธิษฐาน I Am Your Moon The Series เรื่องราวของรักต้องห้าม ที่ถูกส่งต่อจากอดีตสู่ปัจจุบัน และการกลับชาติมาเกิดอีกครั้งเพื่อครองรักกันของหญิงสาวผู้สูงศักดิ์สองราชสกุล ที่ยูกมลรุตทองจันทร์ ซี อี โอ หรือกรรมการบริหารบริษัทยูเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัดยูเอนเตอร์เทนเมนต์ในฐานะผู้จัดเลือดใหม่แห่งวงการซีรีส์วายได้ขนทัพนักแสดงนำมาให้สื่อมวลชนได้ยลโฉมกันแบบพร้อมหน้า ไม่ว่าจะเป็นคู่จิ้นคู่ใหม่ สไปร์อิสรี จารุพันธ์โกมล และเปียโนพรยานี พรพิชยวสิงห์ ร่วมด้วยมี่ภัทรนันท์ปัดพา เบลพลอยนภัส แพรวพันนภา ลีน่า แคโรไลน์ สะทองหน มุกชนิการสังวานพาณิชย์ และนักแสดงรับเชิญคิมม่อนวโรดมเข็มมนทาผลงานการกำกับซีรีส์ โดยโตสุขเศรษฐ์โลสิริที่มีกำหนดออกอากาศ ทุกวันอาทิตย์เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสี่สิบห้านาทีทางช่องอมรินทร์ทีวี เอช ดี สามสิบสี่ ดูย้อนหลังได้ที่ YouTube U Entertainment เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสี่สิบห้านาทีห้ามพลาด เริ่มด้วยพิธีบวงสรวงซีรีส์ กัษธิษฐาน I Am Your Moon The Series อย่างเป็นทางการโครงการฟีนิกซ์ประตูน้ำและงานแถลงข่าวเปิดตัวซีรีส์ด้วยโชว์สุดพิเศษ จากสไปร์อิสรีและเปียโนพรยานีเพลง Stare at the Moon ออส กัษธิษฐาน I Am Your Moon The Series ที่ชวนหวานซึ้งกันตั้งแต่ต้นก่อนเริ่มงาน จากนั้นพิธีกรโซ วีระเมธาชัยได้กล่าวเชิญยูกมลผู้บริหารยูเอนเตอร์เทนเมนต์ผู้กำกับซีรีส์โตสุขเศษและเหล่านักแสดงร่วมพูดคุยบนเวทีถึงเรื่องราว ความรักต้องห้ามของหญิงผู้สูงศักดิ์และการกลับชาติมาเกิดที่เล่าย้อนกลับไปใน part อดีตสมัยรัชกาลที่ หก และ part ปัจจุบันอย่างเข้มข้นสนุกสนาน ปิดท้ายงานด้วยการถ่ายภาพร่วมกัน ซึ่งทำเอาแฟนๆที่มาร่วมส่งกำลังใจมีโอกาสได้ใกล้ชิดกับเหล่านักแสดงนำเป็นครั้งแรกออกอาการฟินกันทั่วหน้า ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบหก ด้วยฐานันดรและม่านประเพณีที่ขีดกั้น จึงทำให้ท่านหญิงทั้งสองไม่อาจครองรักกัน หม่อมเจ้าหญิงเพียงระวีและหม่อมเจ้าหญิงศศินภาทั้งสององค์เป็นเหมือนพระอาทิตย์และพระจันทร์ที่ไม่มีวันได้เคียงคู่ แต่กระนั้นสายใยรักและคำอธิษฐานด้วยหัวใจที่ไม่อาจสมหวัง ก็ร้อยเรียงให้สองใจได้กลับมาคู่เคียงกันอีกครั้ง ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อดีตการเนิ่นนานผ่านพ้นยุคสมัยเปลี่ยนผ่านกระทั่งเวียนมาบรรจบพบเจอกันอีกครั้ง เมื่อกัจสากรและอธิษฐานบังเอิญได้มาพบกัน กระทั่งความรักผลิบานในหัวใจแต่เส้นทางของความรักนั้นไม่เคยง่ายดาย ทั้งสองยังคงต้องจับมือร่วมกันฝ่าฟัน แม้ไม่ใช่ด้วยม่านประเพณีขีดกั้นทว่าเรื่องราวสายสนกลในจากอดีตก็ยังคงเกี่ยวพันเชื่อมโยงส่งผลกระทบมาจวบจนปัจจุบัน